มัดรวม รู้ทำไม
รู้ทำไม
นิเกะ Extrinsic หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่คอยจัดการกับเหล่านิเกะที่เกิดอาการผิดปกติขึ้น และด้วยความที่หน่วยของพวกเธอนั้นเป็นหน่วยปฏิบัติการลับ ตัวตนของพวกเธอจึงต้องถูกปกปิดเอาไว้ ทำให้ท้ายที่สุดแล้วพวกเธอนั้นกลายเป็นนิเกะที่ไม่มีใครคบซะงั้น และด้วยความที่สมาชิกหน่วยอย่างกิโยตินนั้นเบียวเกินพิกัดไมเดนก็เลยเลิกคบกิโยตินและหันไปติดเกมออนไลน์แทนซะงั้นโอ้ยนี่พวกเองอยู่ทีมเดียวกันจริงไหมเนี่ย เมเดนเพราะว่าเธอนั้นคุยกับเพื่อนร่วมทีมอย่างกิโยตินไม่รู้เรื่องจึงต้องหันไปหาคบเพื่อนในเกมแต่ไปไปมาๆเธอดันติดเกมเข้าขั้นสุดและความติดเกมของเธอนั้นมันก็หนักขนาดทำเสียการเสียงานกันเลยทีเดียวและถามว่าเล่นขนาดนี้เธอเก่งไหม ไม่สักกระติดแถมแพ้และชอบโทษอุปกรณ์อีกต่างหากเงินในบัญชีก็เอาไปเติมเกมจนหมดเกลี้ยงต้องโดนตัดน้ำตัดไฟยังไม่พอยังแอบไปขโมยงบทีมมาเติมเกมอีกอะไรวะเนี่ยและถามว่าทำไปทั้งหมดนี่นางเก่งขึ้นไหม เฮ้อ กิโยตินเดอะเมฟิตนิเกตสุดเบียวแห่งหน่วยปฏิบัติการลับและด้วยความเบียวเกินพิกัดของเธอนั้นทำให้เพื่อนร่วมทีมอย่างเมเดนพยายามตีตัวออกห่างถึงขั้นเคยลบเพื่อนหนีกันเลยทีเดียวแต่แม้ว่าถึงจะโดนเมเดนเมินยังไงแต่กิโยตินนางก็รักเพื่อนนางสุดๆไปเลยนะขนาดโดนลบเพื่อนก็ยังไปตามตื้อขอ add คืนหรือไม่ได้ตอนเมเดนขโมยเงินทีมไปเติมเกมนางก็ไม่ได้โกรธแถมเวลาเพื่อนมีเรื่องกลุ้มใจนางเองก็พยายามปลอบใจแล้วก็ช่วยให้กำลังใจเพื่อนเสมอนี่มันแม่พระชัดๆแต่ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะยายนี่มันเบียวคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องโธ่แม่คุณ น้องแอนหรือ N102 เธอนั้นมีปัญหาทางสมองทำให้ต้องถูก reset ความทรงจำในทุกๆวันน้องจึงต้องคอยจดบันทึกเรื่องราวต่างๆของตัวเองลงไปในไดอารี่แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนยายกิโยตินมันดันจังไรไปเขียนเรื่องเบียวๆลงในไดอารี่ของน้องบอกว่าน้องนั้นมาจากต่างโลกเลยไม่มีความทรงจำแล้วลากน้องไปประกอบพิธีอัญเชิญเจ้าแห่งความมืดซะงั้นอย่างดีนะที่ว่ายายเบียวนี่มันเขียนไม่รู้เรื่องน้องเลยดูงงๆไม่งั้นน้องคงโดนยายนี่ล้างสมองไปแล้วอย่านะโว้ยยายบ้า โทนี่วิศวกรไฟฟ้าจากทีม Electric Shock เธอนั้นเป็นพวกวิตกจริตเข้าขั้นสุดเรียกได้ว่าถึงขนาดที่ออกไปข้างนอกและเจอคนเยอะๆต้องรีบวิ่งกลับมาบ้านเขียนพินัยกรรมสั่งลากันเลยทีเดียวและด้วยความวิตกจริตเข้าขั้นสุดของเธอนี่เองทำให้จำนวนของพินัยกรรมของเธอมันพุ่งไปเกิน400ฉบับกันเลยทีเดียวแถมยังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ซูเออเรียกเข้าไปหาอีกโอ้ยทำใจดีๆเอาไว้โทนี่ โทนี่สตาร์ควิศวกรไฟฟ้าอัจฉริยะจากทีม Electric Shock ถ้าหากดูที่วีลแชร์ของนางนั้นจะเห็นถ้วยบะหมี่จินราเมงวางอยู่แถมเป็นแบบไม่เผ็ดซะด้วยนี่เองไม่กินเผ็ดอย่างนั้นเหรอและไอความที่น้องเป็นเฮียคิโคโมริไม่ยอมออกจากห้องเป็นปีๆไม่รู้ว่าน้ำได้อาบไหมเลยที่แปะอยู่บนหัวนั่นลูกชิ้นปลานารูโตะใช่ไหมนะที่เองจะซกมกตามรอยเรดฮูดกันเหรอ เซราฟิมหน่วยแพทย์นิเกะในเวลาปฏิบัติภารกิจภาคสนามพวกเธอสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองเป็น body พิเศษที่สามารถตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจแยกสารประกอบทางเคมีต่างๆเพื่อใช้ในการวิเคราะห์และสร้างเซรุ่มออกมาได้เรียกว่าพวกเธอนั้นคือห้องแลบเคลื่อนที่กันเลยก็ว่าได้เรียกว่าสมกับเป็นทีมแพทย์มือหนึ่งแต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือหมอที่นี่ชอบหาเรื่องจับคนไข้ฉีดยาถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าป่วยดีกว่านะ เอ็กเซียแม่สาวขี้เกมแห่งหน่วยโปรโตคอลในตอนที่เราได้ทำความรู้จักกับเธอในช่วงแรกๆนั้นเธอจะขอให้เรากดลิงก์ปริศนาเพื่อทดสอบระบบและใช่ครับไอ้เชี่ยลิงก์มิจฉาชีพซึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้ดูดตังผู้การจนหมดตูดแต่ว่ามันก็ทำให้เอ็กเซียสามารถควบคุมมือถือของผู้การจากระยะไกลแถมยังตามสอดส่องรู้ที่อยู่ผู้การตลอดเวลาอีกต่างหากปะโถ่ก็อย่าไปกดลิงก์มั่วซั่วเซ่ โนเวลยอดนักสืบแห่งทีมโปรโตคอลในยามที่ sense แห่งการสืบคดีของเธอเริ่มทำงานนั้นเธอก็จะเอาหัวปักพื้นจากนั้นก็ตีลังกาไปทั่วห้องจนทำเอาเพื่อนร่วมทีมอย่างเอ็กเซียละเหี่ยใจสุดๆเรียกได้ว่าในตอนที่ไอเดียของเธอนั้นพุ่งกระฉูดไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเธอได้ทั้งนั้นและพฤติกรรมประหลาดของเธอนั่นเองก็ไม่ได้ช่วยให้ sense ของเธอมันดีขึ้นเลยสักนิด ทำไปทำไมก็ไม่รู้ โนเวลผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นยอดนักสืบแห่งทีมโปรโตคอลด้วยสุดยอด sense แห่งการสืบสวนของเธอนั้นเธอจึงมักจะตระเวนไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อหาเรื่องหมายถึงหาเบาะแสของคดีต่างๆอยู่เสมอแต่ด้วยวิธีการของเธอนั้นมันแสนจะประหลาดแถมยังพามไม่หยุดว่าสัมผัสได้ถึงคดีฆาตกรรมจนทำชาวบ้านเขาแตกตื่นหวาดกลัวกันไปหมดสุดท้ายก็เลยมักจะโดนไล่ตะเพิดออกมาข้อหาสร้างความวุ่นวายซะงั้นอะไรวะเนี่ยเอ็กเซียเอาเพื่อนเองไปเก็บดิ บนพื้นผิวทางตอนเหนือนั้นเป็นทุ่งหิมะที่หนาวเหน็บไกลสุดลูกหูลูกตาและในการเดินทางหลายครั้งเราก็ต้องเจอกับพายุหิมะและในสถานการณ์เช่นนี้การหาถ้ำเพื่อหลบภัยก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่แย่แต่ระวังให้ดีอย่าส่งเสียงดังไปเพราะในถ้ำนั้นอาจมีสิ่งอันตรายที่ไม่ใช่หมีแต่เป็นน้องเนเว่ที่จำศีลอยู่ อย่าไปกวนน้องตอนนอนเชียวไม่งั้นถูกฝังในทุ่งหิมะแน่ ใหญ่โทฟยอดนักเอาตัวรอดจากทีม Unlimited เธอนั้นมีทักษะฝีมือในการทำงาน craft ที่ยอดเยี่ยม เมื่อมีอุปกรณ์อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะงานอะไร เธอก็สามารถทำได้ในเวลาอันรวดเร็ว และแน่นอนไอสิ่งที่เธอสร้างออกมานั้น มันก็เจ๋งกระบงในเวลารวดเร็วเหมือนกัน นี่เองเก่งจริงๆใช่ไหมวะเนี่ย รูปีแม่สาวแก้วจากทีมทาเลนทัม เธอนั้นเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่นชั้นนำอย่างลูแชร์และยังเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าในถนนรอยัลอีกหลายแห่ง ในแต่ละเดือนเธอนั้นสามารถทำเงินได้หลายพันล้าน แต่ถึงอย่างนั้นในแต่ละเดือนเงินในบัญชีของเธอกลับหายไปอย่างปริศนา ปริศนาก็ปริศนา รูปีหนึ่งในสามแม่ค้าทาเลนทัมผู้ชำนาญด้านแฟชั่นและเครื่องประดับสุดหรู เธอนั้นเป็นคนที่ใช้เงินเก่งสุดๆโดยสโลแกนที่ว่าเงินมีไว้ใช้เก็บไว้ก็ไม่ใช่เงินซิทำให้เธอนั้นเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งสุดๆและนอกจากนี้เธอยังเป็นคนที่ใจบุญสุดๆอีกด้วย เธอนั้นยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเดือดร้อนโดยไม่หวังค่าตอบแทนใดๆเรียกว่าสวยรวยสปอร์ตกันสุดๆไปเลยทีเดียว ดอลล่าหนึ่งในสามแม่ค้าทาเลนทัมผู้ชำนาญการทางด้านธุรกิจและการลงทุน เธอนั้นมีงานอดิเรกสุดดำมืดอยู่ก็คือการท่องลงไปใน dark web แถมยังแอบขายสินค้าผิดกฎหมายสารพัดอีกต่างหากแถมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ถึงไม่ยอมปกปิดตัวตนเลยแม้แต่นิดเดียวทำอะไรสุ่มเสี่ยงชิบหายงานอดิเรกบ้าอะไรวะเนี่ย หยานหนึ่งในสามแม่ค้าทาเลนทัมผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าอุปโภคบริโภคในครัวเรือน เธอนั้นยึดคติรู้อะไรต้องรู้จริง เธอจึงมักจะศึกษาทุกกระบวนการผลิต เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบจนกระบวนการต่างๆ จนชำนาญทำให้ตัวเธอนั้นแทบจะเหมือนสารานุกรมและแคตตาล็อกเคลื่อนที่กันเลยทีเดียว อยากได้อะไรขอให้บอกถามอะไรก็ตอบได้หมด ซื้อซ่อมครบจบที่เดียวกันไปเลย ไอ้ผู้การนั้นหลายครั้งเราจะได้เห็นว่ามันใช้ตังแบบสุรุ่ยสุร่ายสุดๆ จริงอยู่ที่ทีมเคาน์เตอร์นั้นมีอัตราความสำเร็จของภารกิจที่ค่อนข้างสูงทำให้ได้รับเงินอัดฉีดที่เยอะมาก แต่งบเหล่านั้นมันก็เป็นงบทีมมักจะหมดไปกับการซ่อมห้องน้ำที่ซ่อมยังไงก็ไม่เสร็จสักทีกับค่าประกันตัวเพื่อนร่วมทีมที่ชอบไปทำวีระเวนอะไรแต่ละอย่างก็ไม่รู้ รวมถึงค่าเสบียงที่ส่วนใหญ่ลงไปกับน้ำอารมณ์ของยายบวมและไอ้ผู้การมันไปเอาตังค์มาจากไหนใช้เรื่องส่วนตัวกันเนี่ยคำตอบก็คือ ไอ้เวนนี่มันทั้งเล่นหุ้นแถมยังเป็นเจ้าของกิจการร้านทุกอย่าง20ที่โคตรจะโด่งดังในอาร์คอีกด้วย ฟรีมานิเกะจอมขี้เกียจแห่งทีมคาเฟ่สวิตตี้ มีช่วงหนึ่งที่ยอดขายไอครีมรสกาแฟของเธอมันตกลง ก็จะไม่ตกได้ไงวะเวลาลูกค้ามาสั่งดันให้ลูกค้าไปชงเอง ลูกค้าไม่หายหมดสิแปลก และด้วยเหตุนี้เธอก็เลยมาปรึกษาผู้การเพื่อหาวิธีที่จะทำยังไงให้เธอมีเงินเก็บเยอะๆจนเกิดปิ๊งเป็นไอเดีย นอนให้เยอะกว่าเดิมจะได้ลดค่าใช้จ่าย จะได้มีเงินเหลือเยอะๆเอาเข้าไปเจริญแม่คุณเอ้ย แบล็กไทฟูนมอไซค์คู่ใจของยายซูก้าที่เธอนั้นมักจะขี่ไปไหนมาไหนด้วยตลอด เรียกได้ว่าค่าจ้างที่ได้มาเอาไปลงกับค่าน้ำมันรวมถึงค่าอะไหล่จนทำให้ตัวเองถังแตกเป็นประจำ แต่เธอนั้นก็มั่นใจในความเร็วของแบล็กไทฟูนสุดๆ ถึงขั้นที่เคยเอาแบล็กไทฟูนไปประชันความเร็วกับม้าหมุนมาแล้วอะไรวะ นอกจากนี้ยังเคยพยายามจะขี่บนน้ำจะเกือบได้ไปเฝ้าอควาแมนมาแล้วว่าแต่ไอ้มอไซค์คันนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดรับน้ำหนักของนิเกะ4คนรวมถึงมนุษย์ผู้ชาย1คนได้สบายๆเลยนะ นี่มันทำมาจากอะไรวะเนี่ย โนอาผู้ครองโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นผิว พลังป้องกันของเธอนั้นแข็งแกร่งถึงขนาดที่ว่าตอนสู้กับแรปเจอร์เธอเคยตั้งโล่ทิ้งไว้และนอนหลับมาแล้ว และนอกจากนี้ที่โล่ยังติดตั้งปืนลำแสงเอาไว้อีกด้วย นี่มันการป้องกันและการโจมตีที่สมบูรณ์แบบชัดๆเสมอไหร่ล่ะถึงแม้ว่าพวกแรปเจอร์ทั่วๆไปจะโดนเป่าได้ไม่ยาก แต่ถ้าเป็นคลาสสูงๆหน่อยก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ สรุปอย่างนี้มันมีดีแค่การป้องกันเท่านั้นนั่นแหละ ฮารานหนึ่งในสมาชิกทีมอินเฮริตเธอนั้นมักจะออกลาดตระเวนไปบนพื้นผิวเพื่อสรรหาวัตถุดิบแปลกๆมาลงหม้ออยู่เสมอ โดยสิ่งที่เธอปรุงขึ้นมานั้นไม่ใช่แค่อาหารหน้าตาอุบาทแต่ดันอร่อยเท่านั้น แต่เธอยังสามารถปรุงน้ำหอมที่ส่งผลกระทั่งพวกแรปเจอร์หรือแม้แต่ยาเสน่ห์ที่ดันออกฤทธิ์จริงๆได้ด้วยนะ โดยองค์ประกอบความรู้ต่างๆของเธอนั้นก็ได้รับมาจากตำราเวทโบราณที่เธอเจอบนพื้นผิวทำให้เธอกลายเป็นแม่มดผู้งดงามแห่งพื้นผิวนั่นเอง อิซาเบล stalker ความไวเสียง พิวกริมยันเดเระแห่งเอเดน ที่ชุดของนางนั้นที่บริเวณใต้สะดือ อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเรามองที่ art ของเธอนั้น มันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนกลับด้านอยู่ ซึ่งถ้าหากเรานำมากลับด้านแล้วแปลดู มันจะได้คำว่า High voltage may cause injury or death หรือแปลไทยได้ว่า ระวังไฟดูดเข้าใจไหมไอ้พวกผู้การระวังไฟดูด